นำเรียนพี่น้องในด้านรูปธรรม ไปถึงนามธรรมนะ รูปธรรมนั้นทางอาจารย์และจิตอาสาก็จะช่วยขยายรายละเอียดกันอยู่แล้วล่ะนะทั้งนามธรรมด้วยก็เช่นเดียวกัน ทั้งรูปธรรมนามธรรมก็จะช่วยกันคนละไม้คนละมือ ในการอธิบายรายละเอียดต่างๆอาจารย์จะเน้นไปทางนามธรรมซะเยอะนะรูปธรรมก็บ้างนะเติมเต็มเข้ามาบ้าง นะส่วนจิตอาสาก็จะช่วยด้านรูปธรรมซะเยอะนะอธิบายช่วยก็ขอบคุณมากนะจิตอาสาก็จะช่วยอธิบายรูปธรรมซะเยอะ นะ แล้วก็มีนามธรรมเสริมเข้ามานะ ก็เสริมนุนกันนะควบคู่กันไปด้วยกันนั่นแหละนะ เอาเรามาดูจากมาเริ่มจาก เมื่อเราไม่สบายนะเจ็บป่วย ไม่สบาย มี ทฤษฎี น้ำ12แก้วนี่จะช่วยเราได้ในการวินิจฉัย นะ ว่าจะวินิจฉัยอย่างไรว่าเราจะถูกกับ สมุนไพรใดอาหารใดวิธีการใด นะเพราะฉะนั้นก็ใช้ทฤษฎีน้ำ12แก้วที่จะเลือกใช้สมุนไพรให้ถูกกันกับเรา เจ็บป่วยมาด้วยอะไรอะไรก็แล้วแต่นะลองดูนะ ลองใช้ทฤษฎีน้ำ12แก้วเพื่อที่จะตรวจสอบว่าชีวิตเราจะถูกกับอะไรไม่ถูกกับอะไรนะ ทฤษฎีน้ำ12แก้วก็คือเราจะเอาน้ำที่มีคุณสมบัติ12อย่าง นะมาสัมผัสหรือมาดื่มมาสัมผัสกับชีวิตเราจะสัมผัสด้วยการดื่มหรือสัมผัสด้วยการวางในจุดที่เรารู้สึกไม่สบายก็ได้นะ วางตามร่างกายหรือจุดที่เรารู้สึกไม่สบายก็ได้ นะจะวางผ่านแก้วอย่างนี้หรือจะเอาผ้าชุบแล้วก็มาวางก็ได้นะ มีอะไรบ้างนะทฤษฎีน้ำ12แก้วเนี่ยก็ นะมี น้ำเปล่าน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าน้ำอุ่นแล้วก็น้ำร้อนนี่1 ถึง 3นะ น้ำเย็นนี่มีฤทธิ์เย็นนะน้ำอุ่นนี่ก็มีฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันน้ำร้อนก็มีฤทธิ์ร้อน นะ ต่อไปก็จะมี นะ ผสมสมุนไพรฤทธิ์เย็น นะลงไปใน น้ำ เย็นนะน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะต่อไป นะผสมสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นนะ ลงไปในน้ำเปล่านะน้ำอุ่น หรือน้ำร้อนนะ ต่อไปก็ผสมสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ลงไปในน้ำเปล่าน้ำอุ่น แล้วก็น้ำร้อนนะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วเราก็ทดลองไปทีละอย่างทีละอย่างเลยทีนี้นะ ว่า ร่างกายเราสัมผัสอะไรที่รู้สึกสบาย เราสัมผัสอะไรเราดื่มอะไรที่เรารู้สึกสบายนะพอสัมผัสหรือว่าดื่มก็ดูผลภายใน 5-10 นาทีนี่ก็ได้ นะหรือ 10-20 นาทีบวกลบก็ได้นะแล้วดูผลเขาว่าสัมผัสอะไรที่เรารู้สึกสบายแสดงว่าสิ่งนั้นถูกกับเรา สัมผัสอะไรที่เราไม่สบายเขาก็ไม่ถูกกับเราอย่างนี้เป็นต้นนะ หรืออะไรเท่าเดิมหรือแย่ลงก็เขาก็ไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเรา สัมผัสอะไรแล้วเรารู้สึกสบายแล้วก็เอาตัวนั้นแหละมารักษานี่เป็นการเลือกสมุนไพรที่ถูกกัน เมื่อเราได้สมุนไพรที่ถูกกัน อาหารหรือวิธีการต่างๆก็ล้อไปตามนี่แหละโดยภาพรวมหลักนะ อาหาร นะวิธีการต่างๆในการปรับสมดุลหรือระบายพิษมันก็จะล้อไปกับสิ่งที่เราถูกกันนี่แหละนะ ก็ให้ไปในโทนเดียวกันนี่ก็วิธีเลือกนะ วิธีเลือกสมุนไพรที่ถูกกันด้วยทฤษฎีน้ำ12แก้ว ถ้าเราโอ้โหหาทั้ง12แก้วไม่ได้ก็เอา3แก้วก็ได้นะ เอาน้ำเปล่าน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่ก็ได้3อย่างนี่ก็ได้ทดลองดู ถ้าสัมผัสกับน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นแล้วสบายดีเราก็เลือกใช้สมุนไพรอาหารวิธีการต่างๆที่มีฤทธิ์เย็นอย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นหลักมาดูแลสุขภาพถ้าใช้น้ำอุ่นแล้วรู้สึกสบายดีสัมผัสดื่มแล้วรู้สึกสบายดี เราก็เลือกใช้ สมุนไพร อาหารหรือวิธีการต่างๆที่มีฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันนะ ถ้าสัมผัสกับน้ำร้อนแล้วรู้สึกสบายดีน้ำอุ่นจัดหรือน้ำร้อนแล้วรู้สึกสบายดีไม่ว่าจะดื่มหรือว่าสัมผัสแล้วมันสบายดีเราก็เลือกสมุนไพรอาหารวิธีการต่างๆที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะทำให้เราเริ่มต้นที่จะจับทางได้ว่าชีวิตเราจะใช้อาหารสมุนไพรวิธีการใดๆมาดูแลสุขภาพของเราโดยรวมนะอันนี้ก็เป็นสุขภาพโดยรวมและเฉพาะจุดล่ะ เวลาเราเช็คเฉพาะจุดก็ใช้ทฤษฎีน้ำ12แก้วนี่แหละไปเช็คเฉพาะจุดโดยรวมถ้าเราทำใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักนะรับประทานอาหารที่ดีกายบริหารที่ดีแล้วอันนี้เป็นการดูแลสุขภาพโดยรวม เมื่อได้อันนี้แล้วทีนี้ นะเราก็มาดูเฉพาะจุดนะ เราก็มาดูเฉพาะจุดว่าจุดนั้นๆเนี่ยมันจะต้องทำอะไรพิเศษเพิ่มที่มันไม่สบายเพราะบางทีมันก็จะ การไม่สบายในจุดต่างๆนั้นบางทีมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนองค์รวมของร่างกาย เช่นร่างกายโดยรวมอาจจะร้อนแต่บางจุดมันอาจจะเย็นอย่างนี้เป็นต้นเช่นมือเท้ามันอาจจะเย็นอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือ อย่างอื่นก็แล้วแต่บางจุดที่มันยังไม่สบายอยู่ บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอาการเหมือนกับโดยรวม บางทีตรงกันข้ามก็มีบางทีเหมือนก็มีตรงกันข้ามก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะเมื่อ มันยังไม่หายเราก็มาตรวจอีกทีหนึ่งในจุดนั้นๆว่ามันเป็นร้อนเย็นไม่สมดุลแบบไหน นะด้วยทฤษฎีน้ำ12แก้วนี่แหละก็มาทดลองดูว่ามันถูกกับอะไรนั่นเองนะ มันไม่ถูกกับอะไรมันถูกกับอะไร ไอ้ที่ ไม่สบายเราก็เอาออกไปอันที่สบายก็เอาเข้าไปให้อย่างเงี้ยตามที่พระเจ้าตรัสในอุปถากสูตรนั่นแหละก็จะทำให้การรักษาพยาบาลมีฤทธิ์ดีที่สุดจากนั้นเราก็เลือกวิธีเสริมที่จะใช้ถูกกันกับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็น การรับประทานสมุนไพรปรับสมดุลการ กัวซา ระบายพิษทางผิวหนังการ สวนล้างลำไส้ใหญ่การพอก การแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพรการพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดสูดดมด้วยสมุนไพรที่ถูกกันนะอย่างนี้เป็นต้นหรือการนวดการกดลมปราณ อย่างนี้เป็นต้น นะก็ต้องดูเอานะการกดลมปราณโยคะกายบริหาร ดัดกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นให้เข้าที่เข้าทางอย่างนี้เป็นต้นเราก็ดูว่ามันจะใช้วิธีไหนนะที่กับจะใช้กับจุดนั้นได้เฉพาะจุดหรือจะเป็นวิธีที่ช่วยระบายพิษออกจากจุดนั้นได้ มันจะมีวิธีใดบ้างที่จะไปปรับสมดุลตรงนั้น นะใส่สิ่งที่ถูกกันเข้าไปตรงนั้น นะ แล้วก็ระบายพิษออกจากจุดนั้นเนี่ยมันมีช่องทางไหนบ้างที่จะระบายพิษออกจากตรงนั้นได้ นะ เราก็ ใช้วิธีเฉพาะอย่างนะก็เป็นวิธีเสริม นะ5ข้อรวมทั้ง วิธีหลักอย่างการกดลมปราณโยการกดลมปราณโยคะการบริหารดัดกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นให้เข้าที่เข้าทางอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้ได้นะเราก็ดูว่ามันน่าจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยระบายพิษออกจากตรงนั้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะ โอเคนะ อ้าวอันนี้ก็เป็นทฤษฎีน้ำ12แก้วนะอ้าวมา ทีนี้เรา วันนี้อาจารย์จะเสริมวิชา กัวซาขูดพิษขูดลมนะซึ่งเป็นยาเม็ดที่2ของการแพทย์วิถีธรรมของเรานะ ก็การกัวซาขูดพิษขูดลมนี่เป็นการระบายพิษทางผิวหนัง นะ เป็นการแพทย์ดั้งเดิมของไทยภูเขาเรานี่แหละของไทยนะไทยภูเขาเรานี่แหละ รวมทั้งประเทศรอบๆนี้นะ เป็นการเอาวัสดุ ขอบเรียบที่ไม่มีคม นะหลักการทำกัวซาจะอธิบายทั้งวิธีการทำแล้วก็กลไกในการระบายพิษไปพร้อมๆกันไปเลยนะ ถ้าเรามีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันเอาการกัวซาในการขูดพิษขูดลมเนี่ยเขาใช้วัสดุขอบเรียบที่ไม่มีคมนะมาขูด จะเป็นช้อนชามเหรียญก็ได้หรือจะเป็นไม้กัวซาก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่ขอบเรียบไม่มีคมนะ มาขูดตามส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อระบายพิษออกทางผิวหนัง จุด ที่ห้ามขูดจุดสำคัญนะข้อควรระมัดระวังที่ห้ามขูดก็คือจุดที่เป็นแผลฝีหนองสิวหรือจุดที่ขูดลงไปแล้วรู้สึกไม่สบายอันนี้เราก็จะไม่ขูด นะแต่ถ้าเราขูดไปแล้วเรารู้สึกสบายนั่นแหละเป็นจุดที่เราควรจะขูด นะถ้ามันมีพิษตรงไหนเนี่ยขูดตรงนั้นมันจะรู้สึกสบาย <laughs> ถ้ามันถูกกันนะมันจะรู้สึกสบาย นะถ้าขูดแล้วรู้สึกสบายแล้วเราก็ขูดถ้าขูดแล้วไม่สบายเราก็ไม่ขูดนะ ทีนี้วิธีการก็คือว่า หนึ่งถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราก็ขูดที่ผิวหนังโดยตรงก็ได้หรือขูดผ่านผ้าก็ได้สองถ้าเรามีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันเราก็เอาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นไปทาก่อนที่จะขูด นะ อวัยวะที่จะขูดหนึ่งจุดที่รู้สึกไม่สบายสองใกล้ๆจุดที่ไม่สบายสามตรงข้ามจุดที่รู้สึกไม่สบาย นะสี่นะจุดที่ใช้มากใช้การงานมาก ตรงไหนที่เราใช้งานมากก็ขูดตรงนั้น นะห้าก็ตรงที่นะระบายพิษได้ดีเช่นหลังแขนขาอย่างนี้จะเป็นจุดที่ระบายพิษได้ดี นะ โดยหลักการใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะ <coughs> หรือคิดอะไรไม่ออกเลยก็ไม่สบายตรงไหนก็ขูดตรงนั้นแหละ <laughs> ไม่สบายตรงไหนก็ขูดตรงนั้น ถ้าขูดแล้วรู้สึกสบาย นะเราเอา สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันเนี่ยไปทา จะเป็น สมุนไพรสดก็ได้นะเป็น ต้มก็ได้แล้วให้มันอุ่นๆไปทาหรือจะเป็นน้ำมันสมุนไพรก็ได้นะ สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันลื่นๆจะดี นะถ้ามีน้ำมันพืชหรืออะไรลื่นๆก็ได้ไปทามันจะขูดได้ง่ายขึ้นนะยิ่งถ้ามีสมุนไพรอยู่ด้วยก็ยิ่งดีนะเป็นน้ำมันสมุนไพรก็ยิ่งดีนะ เอาไปทาในจุดที่เราจะขูดนั่นแหละ นะแล้วเราก็ลงมือขูดนะโดยทิศทางทั่วๆไปเขาจะขูดลงกับขูดออกนะ แต่ถ้าเราคิดไม่ออกนะหรือบางที่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามนี้นะจะขูดลงกับขูดออกจากตัวก็ได้นะขูดจากบนลงล่างแล้วก็ขูดออกข้าง นะก็ได้นะ หรือ เราจะขูดทิศไหนก็ได้ที่เราขูดแล้วรู้สึกสบายนะเราขูดแล้วรู้สึกสบายแล้วก็ขูดได้ ถ้าเรามีความรู้มากขึ้นเราขูดตามจุดลมปราณจุดหรือว่าเส้นลมปราณ จุดหรือว่าเส้นลมปราณก็คือจุดที่อยู่ข้างกระดูกข้างเส้นเอ็นข้างเส้นประสาทร่องกล้ามเนื้อนั่นแหละเป็นจุดที่จะขูดรักษาโรคได้ดีนะหรือเราคิดอะไรไม่ออกก็ไม่ต้องไปคิดมากก็ขูดไปเถอะนะ ขูดแล้วให้รู้สึกสบายกันแล้วกันนะตรงไหนขูดแล้วรู้สึกสบายแล้วก็ขูดไป นะถ้าเราจะเน้นก็เน้นตรงร่องๆหลุมๆอ่ะบุบบุบบุ้มบุ้มอ่ะนะร่องๆหลุมๆบุบบุบบุ้มบุ้มอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ขูดตรงนั้นแหละนะ โอเคนะ ทิศทางก็เท่าที่รู้สึกสบาย นะถามกันบอกกันก็ได้ถามตัวเองบอกตัวเองถามคนอื่น <laughs> ที่เราขูดก็ได้ถ้าเราขูดตัวเองก็ถามตัวเองขูดแบบไหนมันสบาย นะถ้าเราขูดคนอื่นก็ถามคนอื่นดู ขูดแบบนี้สบายไหม นะ ลงน้ำหนักแรงเท่าที่รู้สึกสบายนะลงน้ำหนักแรงเท่าที่รู้สึกสบาย จำนวนครั้งเท่าที่รู้สึกสบาย นะส่วนใหญ่จะประมาณ 10 ถึง 30 ครั้งนะบวกลบนะก็ดูเท่าที่สบายนะถ้าขูดไปแล้วมันเริ่มเท่าเดิมหรือแย่ลงเราก็หยุดไปนะเท่าเดิมแย่ลงก็หยุดไป นะอย่างนี้เป็นต้นก็เลื่อนไปจุดใหม่ นะหลักการใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ <coughs> นะ กลไกในการระบายพิษนะ กลไกในการระบายพิษก็คือว่าเมื่อเราเอาวัสดุขอบเรียบที่ไม่มีคมเนี่ยไปขูดตรงไหนก็ตาม นะไปขูดตรงไหนก็ตาม นะมันจะกดพิษจากตรงนั้นนะเคลื่อนไปที่อื่น ทำให้ กล้ามเนื้อมันคลายตัวทำให้มันสบายขึ้นนะแล้วกล้ามเนื้อก็คลายตัวเพราะไม่มีพิษต้องบีบออก และเมื่อเราขูดลงไปซ้ำๆตรงนั้นมันจะเกิดความร้อนขึ้น นะจะทำให้เส้นเลือดขยายตัว ตกลงกลไกที่เกิดขึ้นก็คือนี่แหละนะเส้นเลือดขยายกล้ามเนื้อคลายตัว นะพอเส้นเลือดขยายกล้ามเนื้อคลายตัวชีวิตเรา ก็จะดันเอาพิษก็จะดันเอาพิษมาออกบริเวณนั้น เพราะชีวิตเราเนี่ยจะรู้พลังชีวิตก็จะรู้ว่าโอ้จุดนี้เนี่ยพิษจะเคลื่อนออกได้ เพราะฉะนั้นก็จะฝากพิษทั่วตัวมาดันออกตรงจุดที่เราขูดนั่นแหละ นะมาดันออกมาระบายออกในจุดที่เราขูดนั้นนี่คือ จุดที่สำคัญนะพอเขา มาฝากพิษออกเป็นไง เมื่อเขามาฝากพิษออกไปแล้ว นะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรานะเขาก็จะมาฝากพิษระบายออกตรงที่เราขูดนั่นแหละนะ นี่คือจุดที่สำคัญ เพราะธรรมชาติของชีวิตเราเขาจะฝากพิษออกทุกทิศทุกทาง นะที่มีจุดที่จะระบายพิษออกไปได้ นะถ้าไม่มีอกุศลมาขวางนะยิ่งถ้ามีกุศลหนุนก็ยิ่งดันออกได้ดีนะเช่นเราปวดปัสสาวะปวดอุจจาระนี่เราก็จะโอ้โหไม่สบายทั้งตัวเพราะมันชีวิตมันระบายพิษทั้งตัวออกไม่ได้พอเราไปปัสสาวะอุจจาระออกเราจะโล่งทั้งตัวเลย นะอย่างนี้เป็นต้นหรือพอเราคัดจมูกเราก็จะไม่สบายทั้งตัวเลยแต่พอเราสั่งน้ำมูกออกไปได้ระบายออกไปได้มันก็โล่งทั้งตัวเลยอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือเราโอ้โหรู้สึกไม่สบายตามเนื้อตัวไม่ได้อาบน้ำไม่สบายตามเนื้อตัวเราเพราะว่าพิษมัน ระบายออกไม่ได้มันรู้สึกไม่สบายไปทั้งตัวเลยแต่พอเราไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดโอ้โหมันสบายทั้งตัวเลยเพราะว่าพลังเราพลังชีวิตเราสามารถดันพิษออกจากชีวิตทางผิวหนังได้อย่างนี้เป็นต้นนะในยะเดียวกันการกัวซาก็เหมือนกัน นะการกัวซาก็เหมือนกันนั่นแหละนะถ้าเราได้ขูดนะ ระบายพิษออกไปทางผิวหนังขูดกล้ามเนื้อขยายเส้นเลือดนะกล้ามเนื้อคลายตัวเส้นเลือดขยายตัวพลังชีวิตก็จะฝากพิษทั้งตัวออกฝากออกฝากออกฝากออกเขาจะดันออกนะโดยเขาจะดันมาทางเลือดมาที่ผิวหนัง จากเลือดดันมาที่ผิวหนัง นะแล้วก็ดันออกไปจากร่างกายของเรานะ พอเขาดันเลือดมาที่ผิวหนังเขาก็จะดันสารหรือพลังงานที่ไม่สมดุลที่มันเป็นพิษออกไปจากชีวิตเรา นะ เสร็จแล้วเมื่อระบายพิษออกไปได้หมดเขาจะดูดเอา พลังงานที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงเลือด นะเช่นเอาออกซิเจนเอาพลังงานต่างๆที่เป็นประโยชน์ไปเข้าไปที่เลือด เลือดกลายเป็นเลือดดีแล้วชีวิตก็จะดูดเลือดดีนั้นกลับไปเลี้ยงร่างกาย นี่กลไกของเขาจะเป็นอย่างนี้นะก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นะเพราะฉะนั้นการกัวซาจึงทำให้โอ้โหพิษเคลื่อนออกจากร่างกายทั้งตัวเลยถ้าเราทำได้ดีก็พิษเคลื่อนออกเคลื่อนออกมาข้างในก็กล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกดีก็สบายขึ้นแล้วพิษก็เคลื่อนออกมาระบายพิษออกไปได้ดูดเอาพลังงานที่เป็นประโยชน์เข้าไปได้เป็นไง เลือดกลายเป็นเลือดดีก็ดูดไปเลี้ยงชีวิตเราชีวิตเราก็แข็งแรง นะทำให้ โรคต่างๆลดลงได้อย่างดีเลยนะเขาทำให้ช่วยลดโรคได้ทุกโรคนะช่วยลดโรคได้ทุกโรคช่วยลดอาการไม่สบายได้ทุกอย่าง นะถ้าทำแล้วรู้สึกสบายนะแต่ถ้าทำแล้วรู้สึกไม่สบายแล้วก็อย่าไปทำนะ ข้อควรระวังก็ ในเรื่องของการกัวซาข้อควรระวังกันนี่แหละนะคนที่ตรงไหนที่ขูดแล้วมันไม่สบายเราไม่ต้องไปขูดนะ จุดที่เป็นแผลฝีหนองสิว หรือจุดที่รู้สึกไม่สบายเราอย่าไปขูดขูดแล้วไม่สบายอย่าไปขูดนะขูดแล้วทรมาน ในตาอวัยวะเพศหรืออวัยวะอ่อนนิ่มต่างๆเราก็ไม่ไปขูดนะแต่จุดไหนขูดไม่สบายไม่ไปขูดอย่างนี้เป็นต้นหรือขูดแล้วมันแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บไปเจอระบบประสาทไม่เอา <laughs> ไม่สบายก็ขูดข้างๆนะขูดให้รู้สึกสบาย นะแต่ตรงไหนที่ทำแล้วสบายเนี่ยมันดีนะตรงไหนที่ทำแล้วไม่สบายมันไม่ดีนะหลักการใหญ่ๆก็อยู่ตรงนี้แหละนะหนึ่งทีนี้ก็เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรไม่ควรขูดเราก็อย่าไปขูดหรือโรคบางอย่างที่มันเสี่ยงต่อเลือดออกเช่น นะคนบางคนเป็น โรคที่เลือดออกง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะเลือดออกทางผิวหนังง่ายเราก็ยังไม่ต้องไปขูดนะเพราะว่ามันเสี่ยงที่บางทีเลือดมาก็เอาก็จะกลายเป็นเคลื่อนออกได้ง่าย นะ เป็นโรคเกี่ยวกับเกล็ดเลือดที่เลือดออกได้ง่ายนั่นนะอะไรก็ตามที่เลือดออกได้ง่าย นะเราก็ไม่เสี่ยงที่จะไปขูดก็ได้ใช้วิธี เช็ดเอาก็ได้ใช้ผ้าชุบน้ำสมุนไพรที่ถูกกันแล้วก็เช็ดเอานวดเอาก็ได้นะต่างเช็ดต่างนวดคือกัวซาด้วยผ้าก็ได้ใช้ผ้ากัวซาเอานะมันก็จะดีกว่านะกัวซาด้วยผ้าก็ได้ใช้ผ้ากัวซาก็ได้นะชุบสมุนไพรที่ถูกกันแล้วก็นะค่อยๆขูดไปค่อยๆนวดไปเช็ดไปนะกัวซาด้วยผ้าอย่างนี้ก็ได้โอ้คนหายโรคมาเยอะแล้วกัวซาด้วยผ้ายิ่งถ้ารู้ลมปราณด้วยเนี่ยจุดที่เป็นร่องๆหลุมๆบุบๆบุบๆมันแหละขูดนะเน้นตรงนั้นมากๆมากๆเท่าที่สบายเนี่ยเน้นตรงนั้นเท่าที่รู้สึกสบายถ้าเท่าเดิมหรือแย่ลงก็หยุดไปอย่างนี้เป็นต้นนะ เน้นขูดตรงบุบบุบบุ้มบุ้มแหละเท่าที่รู้สึกสบายนะโอ้โห จะหายโรคเร็วเลยอันนี้นะก็จะดีก็จะหายโรคเร็ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะจุดที่เรานิยมที่จะขูดกันก็จะเป็นตรงหนึ่งจุดที่ไม่สบายที่จะกัวซาเนี่ยจุดที่ไม่สบายสองแต่จุดที่ใช้งานมากสามจุดที่ ระบายพิษออกจากร่างกายเป็นหลักเช่นหลังแขนขาอย่างเงี้ยก็จะช่วยระบายพิษเป็นหลักนะก็ มันก็ดูเอาว่าเราจะขูดตรงไหนตรงไหนบ้าง นะตรงไหนที่ขูดแล้วสบายก็ทำนะไม่สบายก็ไม่ทำ นะ แล้วเราจะทำบ่อยขนาดไหน ความบ่อยก็คือว่า ถ้าเราทำแล้วสบายดีเราก็พอแล้วนะถ้าเริ่มขูดไปแล้วมันเท่าเดิมหรือแย่ลงแล้วใช่ไหมเราก็พอแล้วครั้งนั้นถ้าเริ่มไม่สบายอีกครั้งก็ทำอีกครั้งนั่นแหละ ไม่สบายอีกเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นแหละเอาง่ายๆแค่นี้นะสบายดีก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าเริ่มไม่สบายอีกครั้งเราก็ทำอีกครั้งนี่ก็คือ นะตัวชี้วัดที่เหมาะสม นะที่เราจะทำอีกครั้งเมื่อใด นะเราจะทำอีกครั้งก็เมื่อไม่สบายอีกครั้งก็ทำอีกครั้งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะเอาอย่างนี้กันละกันง่ายๆนะทีนี้เวลาขูดไปเนี่ยมันจะมีสีออกมา มันจะ บางหลายครั้งเลยมันจะมีสีออกมาก็นี่แหละมันจะเป็นเลือดที่เคลื่อนมาที่ผิวหนังใช่ไหม นะ มันจะมี สีถ้าเป็นสีชมพูหรือแดงเรื่อๆนะสีแดงเรื่อๆหรือสีชมพูอันนี้เป็นตัวชี้วัดด้านรูปธรรมนะ ตัวชี้วัดด้านรูปธรรม สี แดงเรื่อๆหรือสีชมพูนี่ก็แปลว่าดีนะถ้าเป็นปื้นแปลว่าพิษเริ่มสะสมถ้าเป็นจ้ำๆเหมือนไข้เลือดออกแปลว่าพิษสะสมนานแล้วถ้าเป็นสีคล้ำนะสีคล้ำสีม่วงสีดำแปลว่าพิษสะสมมากนะอันนี้มีพิษเยอะ ถ้าในทางแพทย์ทางเลือกก็ถือว่าพิษอยู่ในระดับมะเร็งนะแต่ไปตรวจแผนปัจจุบันอาจจะเจอหรือไม่เจอมะเร็งก็ได้จะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะแต่นี่มะเร็งในระดับแพทย์ทางเลือกเขานะมันก็เป็นคนละอย่างกับแพทย์แผนปัจจุบันแต่ เราสิ่งที่เราพบก็คือคนไข้มะเร็งส่วนใหญ่ 80% ถ้าขูดซามาจะเป็นสีม่วงสีดำนะอย่างนี้เป็นต้น นะแต่อย่างไรก็ตามถ้าขูดเจอสีม่วงสีดำก็อย่าไปอ่านค่าให้คนไข้ท้อแท้นะจะต้องอ่านค่าให้คนไข้มีกำลังใจ นะต้องอ่านว่าโอ้ดีมากเลยพิษออกมาได้เยอะเลยโอ้โหข้างในจะได้ปลอดภัยอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็รีบไปปรับสมดุลกายใจให้ดีนะมันจะได้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตอย่างเงี้ยอ่านอย่างนี้คนไข้ก็จะดีใจนะแล้วก็จะแข็งแรงได้เร็วแต่ถ้าไปอ่านค่าแบบเธอตายแล้วตายแล้วเธอพิษมันระดับมะเร็งเลยนะนี่เธอพิษเธอเยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้โห นี่แย่แล้วเธอนะไม่กี่วันเธอแย่แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะพิษเธอมากจังเลยแย่แล้วเธอไปทำอะไรมาแล้วนี่แย่จังเลยโอ้โห นะคนไข้ฟังแล้วก็หมดแรงเลยนะแทนที่จะดีใจนะอย่าไปอ่านค่าแบบทำให้คนไข้ท้อแท้นะ อ่านค่าต่างๆก็ต้องมีปฏิภาณปัญญานะให้คนไข้เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเอาความไม่สบายออกไปจากคนไข้นะไม่สบายกายไม่สบายใจออกมาจากคนไข้แล้วก็เอาความสบายกายสบายใจเข้าไปให้คนไข้นะ ก็ต้องบอกโอ้ดีมากเลยพิษมากออกมาได้เนี่ยโอ้ดีมากจะได้ปลอดภัยจะได้แข็งแรงนะแล้วก็เนี่ย รีบไปดูแลสุขภาพตัวเองให้ถูกต้องนะทั้งกายใจอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้นะ และที่สีแดงแดงที่มันไปอยู่ที่ผิวหนังนี่ไม่ต้องไปกลัวนะว่ามันจะอยู่ไปตลอดนะบางคนบอกตายแล้วมันอยู่ไปตลอดหรือเปล่าวะเนี่ยไม่หรอกส่วนใหญ่มันจะอยู่ไม่เกิน7วันส่วนใหญ่นะไม่เกิน7วัน มันก็จะยุบไปคือเขาจะระบายพิษอะถ้ามันมีพิษเขาจะอยู่นานเขาจะระบายพิษก่อนเขาจะระบายสารหรือพลังงานที่เป็นพิษออกไปก่อนแล้วก็ดูดเอาพลังงานที่เป็นประโยชน์เข้าไปออกซิเจนหรือพลังงานที่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาจะดูดเข้าไป นะเมื่อเขาได้สภาพที่ดีแล้วชีวิตจึงจะดูดกลับไป เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเขายังเป็นเลือดที่ไม่ดีอยู่ ถ้าเขายังเป็นเลือดที่คุณภาพไม่ดีอยู่ชีวิตจะดันไว้ที่ผิวหนังอย่างนั้นแหละเขาจะค้างไว้อย่างนั้นแหละถ้ามันยังคุณภาพไม่ดีอยู่จนกว่าจะระบายพิษไปได้ดีจนกว่าจะดูด นะออกซิเจนหรือพลังงานที่เป็นประโยชน์ไปได้ดี นะ เมื่อเขา ทำได้ดีแล้วเนี่ย นะเมื่อเลือดกลายเป็นเลือดที่มีคุณภาพดีแล้วชีวิตจึงจะดูดกลับไปเลี้ยงชีวิตนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวล นะ ดังนั้นถ้าใครสุขภาพดีมากๆนี่นะ ขูดออกมาแป๊บเดียวเป็นสีแดงเลือดๆแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวมันจะดูดกลับไปเลยฟับเลยนะส่วนใหญ่ภายในไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่กี่วันก็จะกลับไปทันทีฟับไปเลย นะวันเดียวก็กลับไปหมดแล้วก็มีนะบางทีก็ 2-3 วันก็มี นะแต่ใครมีพิษเยอะหน่อยก็หลายวันหน่อยบางที7 วันบวกลบ <laughs> ก็แล้วแต่ไม่ต้องไปกังวลหรอกเขาจะกลับตอนไหนก็ช่างเขาเถอะขอให้เราสบายเป็นอันพอนะสบายก็พอแล้ว เอาละนะเราก็ได้เรียนรู้นะวิชากัวซากันนะเรียบร้อยแล้วนะอาจารย์เสริมด้านรูปธรรมให้นะ อธิบายทั้งรูปธรรมนามธรรมนะเสริมเติมเต็มกันไปนะ ทีนี้เรามาเรียนด้านนามธรรมกันนะ มาเรียนด้านนามธรรม